เขาเรียกอะไรวะคณะเหรอหรือว่าเขาเรียกอะไรอะสายอะไรอะ สาขา ไม่มีคนนะพี่ตรงไอ้แดงๆอะพี่ที่ไหนวะ มันเป็น พี่คนบ้านไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน มา ตอนนี้ไลฟ์ในมงกัน ไหนอะ ไม่เราอยู่ตรงไหน
ที่เดิมไม่ใช่เหรอ พี่คนเอาอายุเลยไม่ได้เหรอ ผู้นับ ตามพศ ปีนี้ หนูยังไม่ถึงวันเกิดเหรออีก1 เดือนด้วย 14 ปี 11 เดือนอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ มาพูดคุยกันนะทุกคน ก่อนจะนอน ก่อนจะนอนมาคุยกันก่อน ก่อนจะนอนต้องมาคุยกันก่อน คุยกันนะจ๊ะ รอฟัง มาพูดคุยกัน มันร้อนมาก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คนไปไหนกันหมด คนไปไหนหมด ทำไมไม่มีคนเข้ามา คนไปไหนหมด ทำไมไม่มีคนเลย หรือว่าช่องเราโดนละเมิด คนเลยไม่มา หายไปเลย ไม่มี โอเค 5 นาทีแล้ว เราจะคุยกับใคร ไม่มีคน นอนดีกว่า ไม่มีใครมา ไปนอนดีกว่า ไม่มีใครมา จริงด้วย นอนดีกว่า นอนหลับ บอยมาหลับ สวัสดีค่ะ นึกว่าจะไม่มีใครมา นั่งจนจะหลับ นึกว่าจะไม่มีใครมาสวัสดีค่ะยายวิกกี้สวัสดี ขอบคุณไลค์หนึ่งนะครับ นึกว่าจะไม่มีใครมากำลังจะนอน จน9 นาทีไม่มีใครมา สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์แบบกลางคืนแบบเปิดหน้า ทุกครั้งแบบจะไม่เปิดหน้าแต่ครั้งนี้คือเปิดหน้า เพราะว่าเอาไฟมา ไฟแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูไฟ ว่าเป็นไง ไฟอันเล็ก นี่ไฟอันเล็กจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบนี้แวะมากดไลค์ให้ขอบคุณค่ะ นี่เป็นไฟแบบนี้แหละ มันก็แบบว่า ก็เลยมันมีไฟ ก็เลยไลฟ์ตอนคืนแบบเปิดหน้า ขอบคุณนะคะที่แวะมากดไลค์ให้ขอบคุณ นึกว่าจะไม่มีใครมา ตอนแรกก็นอนลงแล้วนะนอนลงสักพักหนึ่งก็เลยแบบโทรศัพท์มันตกก็เลยต้องลุกขึ้นมา ก็เลยต้องลุกขึ้นมาเอาโทรศัพท์ขึ้น ก็เลยมาเห็นยายทีนี้ ขอบคุณมากนะครับ ได้อะไรทานข้าวเย็น ยายยกมือได้อะไร ข้าวเย็น หนูได้อะไรบ้าง ได้ แล้วว่า ต้ม ต้มอะไรวะ ต้มอะไรน่ะต้ม น่องไก่ อ๋อทำงานอยู่ สู้ๆนะคะ โอ้ขนาดทำงานยังแวะมาให้ขอบคุณมากมากเลย ก็ไลฟ์ไปจน11 นาทีเพิ่งจะเห็นยายเป็นคนแรก เพิ่งจะเห็นยายเป็นคนแรกเลยที่มา ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี ตอนแรกว่าจะนอนเปิดไลฟ์ทิ้งไว้ มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากเลย นี่ดีใจมีคนเดียวก็ดีแล้ว โอ้ย เมื่อตอนกลางวันก็ได้ลงคลิปแค่คลิปเดียว ต้องเอาหลาน ก็เลยแบบ มาไลฟ์ตอนกลางคืนอ่ะ ตอนกลางวันไม่ว่างเลย เลยใจตอนกลางคืนอ่ะ อีกสักพักหนึ่งค่อยนอนแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มจะง่วงแล้วเพราะว่ามัน3 ทุ่ม แต่ก็ยังจะไลฟ์ เดี๋ยวชั่วโมงจะไม่ขึ้นเลย เราต้องรีบไลฟ์ จะได้ชั่วโมงจะได้ขึ้นเยอะๆ จะได้หา จะได้มีเงินมีรายได้เหมือนคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขามีรายได้กันหมดแล้ว แต่เรายังไม่มี เราต้องรีบ รีบ เริ่มผ่านเลย ใครก็อยากผ่านเร็วๆเนาะ เราก็แบบว่าไปหาใครก็ไม่รู้จะไปหา เราก็ต้องแบบต้องเก็บชั่วโมง ต้องเก็บชั่วโมงก่อนแล้วก็จะหาเพื่อน ตอนนี้ก็ถ้าไปก็คือไปมีเครื่องเดียว มันก็ยาก แต่ถ้ามีหลายเครื่องมันก็ดีอ่ะจะได้แบบว่าไปหาเพื่อนแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย แต่นี่ดีมีเครื่องเดียว เพื่อนๆก็อยากกดกันนะ เราไม่ได้ไปหา เราก็อยากไปหาอยู่ แต่มันมีเครื่องเดียวอ่ะ ชั่วโมงก็ขึ้นทีละ10ทีละ10ในแต่ละวัน ถ้าขึ้นทีละ100ในแต่ละวันก็คงจะดีอ่ะ แต่นี่ดีขึ้นทีละ10บางทีก็ขึ้นทีละ5บางทีก็ขึ้นทีละ1ไม่ต้องแบบต้องรีบทำอย่างหนึ่งก็อยากจะนอนจัง อยากจะนอนเหมือนไม่มีคนมาคุยอะอยากจะนอน พรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ได้ไหมวะ แต่จะมีคนมาดูไหมอะ ถ้าไม่มีใครมาดูมาเม้นคุย ชั่วโมงก็ไม่ขึ้น น่าจะอีกเครื่องหนึ่ง จะได้แบบว่าจะได้ดันเม้นตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดี ทุกคนจะได้ยินเสียงไหมอ่ะ
โลโล สวัสดี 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 สวัสดี
อุ้ยนี่ไง
โลโลโล
ได้ยินเสียงแล้ว
เลอะเลอะ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี เลอะเลอะ
เย้ นอนดีกว่าทุกคน บ๊ายบาย